นี้นะครับให้หาว่า1ลบ176เป็นพจน์ที่เท่าไหร่ของลำดับนี้นะครับลบ1ไปลดไปลบ6นะครับลดไปเป็นลบ11ลดไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดาว่าผลต่างร่วมน่าจะเป็นลบ5นะครับ ลองดูนะครับว่าผลต่างร่วมเป็นเท่าไหร่นะครับ d เท่ากับ เอาลบ6มานะครับลบด้วยลบ1ตรงนี้ดีๆนะครับ ลบแล้วก็ลบต้องเป็นลบด้วยลบ1นะครับไม่ใช่ลบ1เฉยๆนะครับเพราะว่าพจน์นี้เป็นลบ1นะครับ ก็ ลบ6ลบลบก็เป็นบวก1นะครับก็จะได้ลบ5ก็ได้ผลต่างร่วมมาแล้วว่าเป็นลบ5นะครับไปทีละลบ5ตัวถัดไปก็น่าจะเป็น ลบ16นะครับ ทีนี้อยากรู้ว่าลบ176เป็นพจน์ที่เท่าไหร่ก็ จะไล่เอามันก็คงจะเหนื่อยนะครับก็ใช้รูปทั่วไปนะครับมาช่วย an เท่ากับ a1 บวก n ลบ1คูณ d นะครับ เราอยากทราบว่าเป็นพจน์ที่เท่าไหร่นะครับโดยที่เราทราบแล้วว่าพจน์นั้นคือลบ176เราก็แทนเข้าไปนะครับลบ176เท่ากับ a1 คือตรงนี้นะครับ คือลบ1บวกกับอยากรู้ว่าเป็นพจน์ที่เท่าไหร่เราติดไว้นะครับ n ลบ1 d เราทราบแล้วคือลบ5นะครับ นี่คูณกันนะครับคูณกับนี้ ก็ได้ลบ1บวกลบ5คูณ n ก็เป็นลบ 5n นะครับลบ5คูณลบ1ก็เป็นบวก5ลบ176ครับลบ1บวก5ก็ได้4 4บวก บวกกับลบก็กลายเป็นลบนะครับเขียนลบเลยก็ได้ลบ 5n นะครับเท่ากับลบ176ย้าย4ไปลบนะครับก็จะได้ลบ176ลบ4เท่ากับลบ 5n ก็ลบกันก็จะได้ลบ180นะครับเท่ากับลบ 5n ย้ายข้างไปนะครับ ไปหารก็ได้ลบ180หารด้วยลบ5เท่ากับ n หารกัน5 35 6 30เพราะฉะนั้นได้ n เท่ากับ36นะครับ เพราะฉะนั้น พจน์นี้ก็คือพจน์ที่36เป็นคำตอบนะครับ ที่คิดก็หาผลต่างร่วมนะครับแล้วก็ใช้รูปทั่วไปมาช่วยคิดนะครับรูปทั่วไปแบบนี้ท่องให้ได้นะครับสวัสดีครับ